อิหยังก่อล่ะเฮาฮอดไสว่าซั่น
ฮอด อ่า บิ๊กซีเพชรเกษม
ครับผม
ครับ เพชรเกษมหกหกสิบห้า
ซีนีเพกซีนีเพกอิหยังเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
บัดทีนี้ก็เลยตอนนี้ประมาณตีสี่กว่าแล้ว
ตีสี่ครึ่งกว่าแล้ว
เนาะ ตีสี่ครึ่งแล้วรถเราก็มาจอดอยู่ประจำหม้องหม้องเคยจอดนี่ล่ะพี่น้องครับทางนอกโอ้เดี๋ยวบ่เห็นดอกครับพี่น้อง
มันก็ยังมืดยังมืดอยู่
มันยังมืดมันยังมืดอยู่
ครับลานจอดรถครับ
เป็นอันว่าอย่าเฝ้ามึงแล้วก็ลานจอดรถเพิ่นนั่นล่ะของเราเคยมาเที่ยวก่อนนี่แหละครับกะหิวข้าวตัวหิวข้าวก็เลยพากันได้อันนี้มาบัดนี้
ครับ ไม่ เรามันซื้อไว้แต่บ้าน ไอ้ฮอดดีเราซื้อไว้แต่บ้านแล้ว
ซื้อซื้อไว้ตั้งแต่มื้อวานก็อันนี้ลืมคิดพ้อบัดนี้หิวข้าวเพิ่นบ่ได้ซื้อหยังมากินซะบัดนี้ร้านตีน้อยว่าหั้นก็ปิดแล้วเนาะ
ปิดแล้ว โอ้ ปิดแล้ว คันมาฮอดไวกว่านี้สิได้กินตีน้อยอยู่ดอก
ก็เลยก็จักสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ก็เลยว่า มันเป็นมันร้อนเอาเองซั้นเดะบัดนี้
สงสัย <laughs> เอาเปิดเปิดออกเจ้า
มันร้อนจั่งใดซั้นน้อบัดนี้เนาะบัดนี้เอาเอาอ้ายจับให้เอา
เปิดออกกันแบบนี้โอเคเปิดออก
เราก็เลยสิเออจั่งซี้ ปึ๊บ
มันมีสองส่วนของมันเด้
ติ
แม่น
โอ้คือสิมีหลายลึกลับซับซ้อนแท้
มีสองส่วน แม่น นี่นี่
สามสิบกว่าบาท
แม่น มันต้องใส่หม้อนี
เนี่ย
้
เนี่ย
แม่น
อิหยังน้อบัดนี้เขาให้จูดอันนี้ติบัดนี้
นี่ล่ะ บ่ได้จูด
บ่
แต่
ยังไงน้อ
ก่อนอื่นเราแกะตัวนี้ออกก่อน ไอ้เป็นตัวนี้เป็นเครื่องปรุง
ติ เอาเอาเอาแกะก่อนพี่น้องครับ
นี่แหละที่เฮ็ดให้มันร้อน
เนี่ยเพิ่นน่ะว่า
<laughs>
เอาผมก็สิขออนุญาตแกะจักหน่อยก่อนนะเอาพี่น้องครับปึ๊บ
อันคู่มือบ่ได้เฮ็ดโดนแล้ว
แกะเสียวะมันหยังน้ออันนี้เนาะผง
ผงมันนั่นผงมัน
นัวบ่ บัดนี้ก็สิแกะนี้แม่นบ่บัดนี้
แม่นแม่นตัวนั้นล่ะตัวกิน
โอ้ยมาบ้านนอกแท้น้อเนาะคลิปนี้ออกไปคนก็สิ
<laughs>
ก็สิกล้าลงบ่ดอกคลิปก็ได้อันนี้เราสิเทลงในนี้เลยบ่
บ่บ่บ่
บ่
อันนี้สิเป็นตัวรอง เราเติมน้ำใส่
บ่ โอ้เราเติมน้ำใส่นี้
แม่น แล้วก็มาเติมน้ำใส่นี่อีกเทื่อนึง เราแกะถุงนี้นำเด้
ติอันมันถุงหยังนั่นถุงหยัง
ถุงนี่ล่ะตัวเฮ็ดความร้อน
ถุงนี่ตัวเฮ็ดความร้อนตอนเราแกะใส่ไส
แม่น ฉีก แกะวางใส่ลงข้างล่าง นี่เฮ็ดเฮ็ดทำหน้าที่คือหม้อ
วางลง โอ้ตัวนี้เป็นหม้อ
หม้อ ตัวนี้เป็นตัวรองลงเทิง
เออ เออ
แม่นครับ
เอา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 บัดนี้เอา
<laughs>
ว่ามันฉีกอันนี้ใส่ในมาม่าติ
บ่ <laughs> มันบ่แม่นแนวกินเดะนี่
บ่อันนี้คือเราก็เอาน้ำลงในนี้บ่เทใส่บ่
<laughs> แม่นครับ เดี๋ยวแต่เราอย่าฟ้าว
บ่แบบใดวะเอาวางกันซื่อๆบ่นี่
แม่น วางลง
มันหยัง
วางไว้ เทน้ำใส่นี่ก่อน
เทน้ำใส่ไส
ใส่นี่ล่ะ
โอ้ย
แนวเราสิกินนี่
บ่
ครับ
เอาพี่น้องเบิ่งไปนำกันนะครับผมปึ๊บเนาะเอาเราบ่ใส่ผงอันนี้บ่จั่งใส่ทีหลังบ่
ฮะ อ่า แล้วแต่ แล้วแต่เรามัก
อันนี้คือหยังนี่
ผงคล้ายๆผง อันนี้ผงอ่า
ผงมาม่านี่ล่ะ บ่
ครับใส่ใส่ลงไปเลยก็ได้
ผงเครื่องปรุงอิหยังมันนี่บ่
ผู้ใดมักหรือผู้ใดมักให้มันลวกเส้นก่อนก็ได้
ลวกไปนำกันเลยเหรอวะเอาพี่น้องครับขั้นตอนเอาเบิ่งนำกันพี่น้อง
<laughs>
ขั้นตอนการอิหยังก่อ
เฮ็ดถ้วยร้อน
เทผง
ถ้วยร้อน
โอ้ยมาบ้านนอกซะเนาะเนาะฮอดเอ้ย
<laughs>
คลิปนี้พี่น้องสิว่าผม มีมึงกดหลุดออกตะหึงเนาะบัดนี้
เอา
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมเอาไหมไม่
เอา <laughs> บ่เป็นหยังน้องถ่ายไว้อยู่
โอ้ เดี๋ยวจังนาทีเนาะบัดนี้ นาทีเดียว
เอาใหม่
บ่เป็นหยังครับ
อธิบายใหม่อธิบายใหม่
กะ ตอนนี้เราเทเทผงนัวใส่แล้ว
แม่นต้องผงนัวใส่แล้ว
เทเครื่องปรุงนะครับแล้วก็เราก็ฉีกอัน
ถุง
ถุงความร้อนพะนะว่า
อ่าถุงความร้อนแบบนี้
นี่ใส่ในนี้
บัดนี้เทน้ำลงนี่
บัดทีนี้ อันนี้ถุงความร้อนเด้อพี่น้องครับ
แม่นแม่น
อันนี้น้ำน้ำเปล่าเนาะ
แม่นพอมาเปิด
แล้วเราก็เปิดเอาเปิดเปิดเปิด เอาเปิด นี่ครับเทใส่แบบนี้ แล้วยามวางสิวางเลยบัดนี้วางสิติ
ฮะ
วางกลับคืนคือเก่าจั่งซี้ติ
แม่น แม่นแต่ว่าเราต้องใส่น้ำก่อน
แต่ว่าเราใส่น้ำก่อนเอา
ใส่น้ำแล้ว
มันสิร้อนได้วิธีใด
ถือถือถือให้น้องก่อนเปิดน้ำก่อน
ผมก็งงคือกันลูก โอ้ลูกพี่บ่รู้จักเลย
เออ
มันสิร้อนจั่งใดพี่น้องเอาผมคือมางงแท้
อ่า เอาเด้อ
เทใส่มันสิร้อนเลยติบัดนี้น้ำ
ยังยัง
โอ้ เอาครับพี่น้องผม
ที่จริงมันต้องเฮ็ดให้เส้นร้อนก่อนเดะจั่งค่อยอันนี้
ติเอาส่ำนั้นล่ะเอาส่ำนั้นล่ะ น้ำมันสิ โอ้โหคือใส่หลายแท้พอแล้วพอแล้วพอแล้วมันสิหลายโพด มันสิร้อนจั่งใดบัดนี้เอา
อืมน่ะ
ได้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ก็ท่าให้มันร้อนก่อนก็ได้
โดนบ่บัดนี้มื้ออื่นเช้าพู้นติค่อยสิร้อนบัดนี้
บ่ดอก
แต่ว่าแปลกหม้องหนึ่งแปลกหม้องเขาเจ้าบ่บ่แถมช้อนแถมหยังมาให้เนาะ
นี่เด้
โอ้ เริ่มไข่แล้วบัดครับ
อ่ามันฟดแล้วตัวนั้น
เริ่มไข่แล้ว ฟดแล้วเอาลงตั่วเนาะ
เอาแล้ว โอเค
อืม
ฝาบัดนี้
ปิดฝาพร้อม
แม่น อ่า
เอ้า
ประมาณนี้แหละครับ
มี
<laughs> เท่บ่
บาดพี่น้อง คืออัศจรรย์แท้เนาะบัดนี้
มีเสียงพร้อม <laughs> มีเสียงพร้อม
เป็นไปได้จั่งใด มันเป็นไปได้จั่งใดพี่น้อง มันนวัตกรรมใดวะ เฮาบายได้บ่นี่ร้อนบ่
ร้อนเห็นบ่
ร้อนโอ้ แปลกตัวละเนาะ พู้นน่ะเป็นไอขึ้นเลยครับ นั่น โอ้ยสายเข้มนี่บ่ต้องไปยากเตาแก๊สปีกนอกปีกนี่แหล้วส่ำสิต้มมาม่านี่แหมส่ำสิต้มน้ำชงกาแฟอันนั้นอันนี้เนาะ
<laughs> แม่น
โอ้ยพู้นน่ะพี่น้องครับ
ฟังเสียง เดือดฟดๆ
โอ้โห
<laughs>
ครั้งแรกในชีวิต ครั้งแรกในชีวิตฮอดดีทวีศักดิ์ครับ
บอกว่าท่าประมาณ
ปีหนึ่ง
บ่ประมาณห้าถึงสิบนาทีนี่แหละ
ห้าสิบนาทีห้าสิบนาทีก็ชั่วโมงหนึ่งพู้นแหล้ว
ประมาณ ห้าถึงสิบนาท
เออก็ว่างซั่นแหล้วเนาะ
ี แต่เสียดายตีน้อยเขาปิดก่อนเนาะ
โอ้เสียดายครับ นี่ครับกรรมวิธีโอ้เฮ็ดแบบนี้
<laughs>
เฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องครับนี่ๆๆแม่นอีหลีตัวนั้นผมสิให้ดู นี่ครับ แบบนี้นะครับ ปึ๊บที่แรกเขาก็ฉีกออกปึ๊บ เทอันนี้ใส่ใส่น้ำใส่ซองความร้อนสิโอ้อีหลีตัวละปึ๊บเดี๋ยวก็ทาอีก
นี่นะครับพี่น้อง ชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตเลยครับพี่น้องครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันผมบอกทำทาเด้มันมันทำทาเฮ็ดอีหลีครับนี่บ่เคยเห็นจักเทื่อ
คันคนบ่เคยก็บ่เคยเนาะคนบ่เคย
ผมงงเลย ว่ามันสิฮ้อนได้จั่งใดแต่ว่ามันเป็นสารเคมีอิหยังสักอย่างล่ะเนาะ
ตอนแรกสงสัย ว่าสิฮอด แม่นมันเป็นสารมันเป็นสาร
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแจ่วฮ้อนพอดีผมซื้อแบบว่า แบบแจ่วฮ้อนเลยนะครับแบบอยากนะ
อืม
ตันกินบ่
ฮะ
อยากกินบ่อยากขึ้นอยากแล้วมันบ่บัดนี้
อ่ะ ยังยังบ่อยาก
นะ
บ่บ่น้องอิ่มแล้ว
บ่เอาเอา
ครับเฮ็ดคลิปนำซื่อๆดอก
โอ้ ที่จริงผมมีหม้อเด้ครับเนี่ยผมสิเอาหม้อมาให้เบิ่งดิผมบ่ได้เว้าเอาดิ
นี่ พู้น อยู่เทิงเกะพู้น
ผมมีหม้อเด้
นี่
มีถ้วยมีหม้อจบเจือดิ นะครับเตรียมถ้วยเตรียมอะไรมาหมดนะครับหม้อเสียบไฟผมก็มีผมสามารถใส่ไฟได้แม่นบ่มีอันนี้ผมก็ใส่ได้เด้ครับนี่ครับ
นี่ พู้นหมวด
มีมาทุกอย่างนะครับหม้อเครื่องแนวทอดแนวหยังมีเบิด
ครับ
ในรถคันนี้คือแบบว่า ไม่มี กับข้าวไม่มีร้านค้ากับไปกับบ่เป็นหยังนะครับ
แม่น
มาม่าอยู่ฝั่งคุณครับเต็มเกะครับ ไม่ต้องพูดถึงครับแม่นครับ
อีเกะนี่
ที่จริงผมมีอยู่ห้วงคือสิโดนแต่ว่า
ที่จริงกินกินจั่งซี้ก็ได้เดะกินกินเดือดเดือดน่ะแม่น
กินแบบร้อนๆเลยเนี่ย ผมสร้างว่าที ลองเปิดเบิ่งกันนะ เออเออเออมันจน โอ้ มันเดี๋ยวพี่น้องฮ้อนอีหลีตัวล่ะ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนมันบ่ทันได้ปานใดมันบ่ทันได้ปานใด
เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
โอ้พี่น้องเฮาก็ถือว่า พอดีล่ะล่ะมันฮ้อนพอดีก็สิเป็นคลิปพอดีจบคลิปพอดี คลิปนี้พามาเบิ่งมาม่าฮ้อนอะเอาเองเด้อครับนี่
แต่ที่จริงเขาเจ้ารีวิวไปหลายแล้วล่ะ
เขารีวิวไปหลายแล้วล่ะแต่ว่าอันผมรีวิว สุดท้ายหมู่ก็คือพอดีที่พี่ศักดิ์บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนี่ครับนี่เป็นความรู้ใหม่ของผมอีหลีครับผมไปพ้ออยู่ในเซเว่นมื้อนั้นน่ะ
เออ
ไปพ้ออยู่ในเซเว่นครับน้องตัน
ถ้วยร้อนครับบอกว่าถ้วยร้อน
มันว่าถ้วยฮ้อนพะนะว่าฮ้อนแนวใดอีกซั่นเนาะ โอ้ยอยากเว้ากับเจ้าของอยากให้พี่น้องเห็นหน้าพร้อมเนาะ เป็นจังได๋เนาะเออเออเออ เอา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  เห็นบ่เนาะ
ครับพี่น้อง
อย่าว่าว่างตัดปุ๊บเพียงว่าหั่นดิบ่แม่นทาเด้
นี่สภาพล่าสุดครับหัวแต่จอดรถเนาะหัวแต่มาฮอดจอดรถเดี๋ยวลงมา
นี่ครับ หาก็มาฮอดเด้อพี่น้องครับ ว่าซั่นว่าซี่เถาะ
รีวิว มาม่าถ้วยร้อนครับพี่น้องครับ
ก็เลยมารีวิวมาม่าฮ้อนเอาเองซั่นเด้
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง
เอ้า พอแล้วล่ะติเด้อนี่ นี่บัดนี้
เดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่ครับ แล้วๆนี้ก็สิได้เตรียมตัวแล้วก็พักผ่อนแล้วครับพี่น้องครับ
ฮ้อนตัวฮ้อนตัว
แม่น
บัดนี้ผมก็เลย อยากรู้ว่ามันมันฮ้อนเอาเอง
ติดตามได้เลยครับ พี่น้องครับ
มันคือสิอัศจรรย์คักแท้ซั่นเด้
วันนี้อยู่เพชรเกษมหกสิบห้าครับอยู่
แต่ว่าก่อนอื่นเขาเริ่มหายใจบ่ออกแล้วตอนนี้
ข้าง
ขออนุญาตเปิดพัดลม
อ่า
ดูดอากาศ
ข้างอะไรนะ
เมเจอร์
เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เพชรเกษมหกสิบห้าครับ
นี่นี่ เปิดหน้าต่างออกน้ำห้อง
บางแคครับพี่น้องครับ
แม่ควนขึ้นแล้วพี่น้องควนขึ้นแล้ว
อืม ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
แต่ว่ามันบ่ใหม่ดอกติเนาะ
บ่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 
โอ้มัน